สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ลอยกระทงนี้ จะได้เจอคู่หวานใจไหม ใกล้จะลอยกระทงอีกรอบแล้วเนาะแม่หมอไม่ได้ลอยกระทงมา10 กว่าปีหรือว่า20 ปีนี่จำไม่ได้ละ <laughs> ลืมไปแล้วลอยกระทงเป็นยังไง ลอยกระทงทุกปีแม่หมอก็จะจุดเทียนหน้าบ้านกับพี่สาวแล้วก็นั่งจิบชาร้อนๆกับอาป๊าแค่นั้น ก็จบ1วันผ่านไปเรามาดูของคุณดีกว่าว่าลอยกระทงนี้เนี่ยจะได้เจอคู่หวานใจไหม จะได้ไปลอยกระทงเคียงคู่กันหรือเปล่า ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะใครอยากดูหน้าแม่หมอนะคะก็ไปดูในคลิปอะไรนะโชคชะตาจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณนะคะอันนั้นแหละค่ะนี่เป็นคลิปเดียวนะที่แม่หมอให้เห็นหน้าตานะคะสักพักหนึ่งก็ไปดูได้นะ ลอยกระทงนี้จะได้เจอคู่หวานใจไหมเดี๋ยวขอดูเรื่องราวชีวิตของคุณสักหน่อยสิตัวตนคุณเป็นอย่างไรบ้างปัจจุบันนี้ The Judgment นะจบบ่วงกรรมละจบบ่วงกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละหลายๆอย่างนี่แหละ โอ้เป็นคนที่ทำงานเก่งมากเก่งสวยหล่อรวย รวยไหมก็อาจจะรวยแต่มีอำนาจแหละอาจจะเป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งคู่ก็ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศไหนๆก็ตามดูคุณจะมีงานที่มั่นคง จะเป็นงานราชการก็ได้งานทหารก็ได้งาน อะไรก็ได้ที่มันมีตำแหน่งมียศศักดิ์อะค่ะหรือไม่คุณก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือคุณอาจจะทำงานเป็นพวกหมอนวดอะไรก็ได้แต่เป็นหมอนวดพวก จับเส้น พวกสมุนไพรพวกรักษาคนก็ได้นะคะในที่นี้ คุณเป็นคนเก่งหล่อสวยรวย ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินมาหรือเปล่าคะบางคน ถูกหลอกเงินไปเงินหมดเนื้อหมดตัว ถูกโกงเงินไปนะคะหมดเนื้อหมดตัวบางคนให้เขายืมจนตัวเองไม่มีตังค์จะใช้นะสภาวะคือมีแต่จ่าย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 อะไรก็ไม่รู้จ่ายรอบทิศไม่มีเข้าเลยมีแต่จ่ายเนาะแล้วก็ความรักในก่อนหน้านั้นเหมือนว่ามันจะเป็นความรักที่ ไม่ชัดเจนนะเป็นความรักที่ ไม่มีสถานะบางคนอาจจะเป็นเมียน้อยเป็นคนในลับๆก็ได้นะคะ ในที่นี้บ่งบอกว่าตัวคุณเองอะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงเป็นคนที่ทำงานเก่งเก่ง ดูแลครอบครัวก็เก่งดูแลกิจการก็เก่ง แต่คนเราเนี่ยบางทีความเก่งเนี่ยมันก็มีดีอย่างเสียอย่างเนาะ บางครั้งในความเก่งของคุณก็ใช่ว่าคุณจะไม่สามารถที่จะถูกใครหลอกหรือถูกใครโกงได้ มีเยอะแยะนะคะที่คนเก่ง สุดท้ายก็ยังโดนเขาหลอกเหมือนกันนั่นแหละด้วยความที่ไม่ใช่อะไรหรอกไว้เนื้อเชื่อใจต่างหากล่ะก็เลยถูกเขาหลอกถูกเขาโกงเอาได้นะ แต่เหมือนว่าบ่วงกรรมของคุณตรงนี้มันจบแล้วแหละเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเพิ่งจะถูกพิพากษาไปหนีว่าหมดบ่วงกรรมแล้วนะชีวิตของคุณนะจะได้เริ่มต้นใหม่นะจะได้เป็นอิสระแล้วนะคะเคราะห์กรรมที่รับมาทั้งหมดทั้งมวลนะมันกำลังถูกพิพากษาว่าจบสิ้นละก็เหมือนอยู่ใน ชั้นอัยการศาลตัดสินนะคะศาลตัดสินรอบสุดท้ายว่าคุณหมดกรรมแล้วประมาณนี้ค่ะ เอานะอย่างน้อยก็หมดกรรมก่อนลอยกระทงเถอะเนาะใช่ปะจะได้ไปเที่ยวงานกระทงอย่างมีความสุข แล้วก็ดูก่อนว่าจะได้เจอคู่หวานใจด้วยหรือเปล่าถ้าได้เจอด้วยนะไปเที่ยวกระทงมันก็จะได้ลันล้าใช่ปะ พูดถึงคู่หวานใจเมื่อเช้านี้แม่หมอฝันว่า กินงูทอดอะค่ะงูทอดเป็นจานเลยนะแล้วก็ลองเอามากินพอกินกันไปคำหนึ่งแล้วก็รู้สึกสะอิดสะเอียนอยากอ้วกกับแบบรู้สึกกินไม่ลงแต่ก็ยังกินนะกินไปคำหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยกินงูทอดนะคะคุณก็ไม่ต้องถามนะคะว่าแม่หมอจะเจอเนื้อคู่ไหมคาน12ชั้นรออยู่นะคะ อันนี้คือที่มาของคาน12ชั้นนะคะเจองูแล้วก็กินงูค่ะ จบข่าว เอวังชนีดีเอ็นนะคะ <laughs> ไม่ใช่แค่กระทืบนะคะกินงูค่ะแม่เจ้า อาสามดาบ เกิดมาก็เพิ่งจะฝันว่ากินงูนี่แหละคุณ สยอง King of Swords ไม่มีอะไรจะฝันแล้วใช่ไหมบนโลกใบนี้เนี่ย หกดาบ หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยมาค่ะ King of Cup เนี่ยเขาบอกว่าความรักเห็นไหมอย่างที่บอกเนี่ยรักที่ผ่านมาของคุณมันเป็นรักสามเศร้ามันเป็นรักที่มันมีประเด็นมันเป็นรักที่มันไม่สมหวังรักที่บางคนอาจจะเสียความรู้สึกเสียทั้งเงินเสียทั้งทองเสียทั้งตัวเสียทั้งใจเสียมันทุกอย่างรู้สึกเซ็งอารมณ์อะ สุดท้ายแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าแยกย้ายกันไปหรือเปล่าคะต่างคนต่างนิ่งในความสัมพันธ์ตัวคุณเองอะอาจจะเหมือนกับว่ามันปัญหามันรุมเร้าจนก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าไม่ไหวละอยู่นิ่งๆหรือบางคนอาจจะถึงขั้นโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนออกจากตรงนั้นเลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องมาเจอหน้าจะได้ไม่ต้องมาเจอความเจ็บปวดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเหมือนว่าชีวิตของคุณนะบางคนอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นต่างแดนบางคนอาจจะได้โยกย้ายกลับมาจากต่างถิ่นต่างแดนกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองก็ได้นะคะเพราะดวงชะตาเหมือนว่าคุณนะสิ้นสุดบ่วงกรรมนี้แล้วคุณเป็นคนที่สู้ชีวิตเนาะสู้ชีวิตมาตั้งแต่ สมัยไหนแล้วอะค่ะ เขาเรียกว่า สีทนได้อะไรก็บ่ยั่นนะคะคือลุยได้หมดลุยได้หมดเนาะแม้แต่เรื่องของความรักชิวๆค่ะในเมื่อรักมัน อดีตถ้ามันไม่มีความสุขสมหวังอนาคตก็ใช่ว่าจะไม่มีเพราะว่าอนาคตรักครั้งใหม่ของคุณเข้ามาแล้วหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคุณได้เจอใครสักคนนะคะคนคนนั้นเป็นคนเก่งคนคนนั้นเป็นคนหล่อคนคนนั้นเป็นคนสวยคนคนนั้นเป็นคนอีโก้จัดคนคนนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนทิฐิมีทิฐิมีไฟมีความ เขาเรียกว่าอาจจะชอบเขาเรียกว่าไงดีล่ะเบ่งอำนาจอะคุณ คือมีอำนาจใหญ่อะแล้วก็อารมณ์ร้อนอารมณ์ดื้อแข็งหน่อยก็ได้นะคะแบบว่าไม่ค่อยจะยอมคนอะไรหัวแข็งอะหัวแข็งอะคนหัวแข็ง ลักษณะคู่คุณอาจจะเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงนะแต่ในลักษณะหัวแข็งในความลักษณะความเย่อหยิ่งความจองหองหรือว่าความอีโก้จัดของเขาดีเนี่ยในใจเขามีแต่ความรักให้คุณนะเนี่ยในใจเขามีแต่ความรักให้คุณ เหมือนว่าคุณน่าจะเจอคนที่คุณ ตามหามานานแล้วแหละเพราะว่า ตัวเขาก็คือคนที่ ผิดหวังในความรักมามากมายเหมือนกับคุณเนาะแล้วก็รู้สึกว่าต้องการรักแท้เช่นเดียวกันและเหมือนกับว่าการที่คุณได้เจอเขามันคือความรักที่ลงตัวความรักที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ามันเติมเต็มหัวใจความรู้สึกกันและกันได้นะคะ แล้วยังไงต่อ เจอแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนหน้านั้นคุณก็อาจจะเป็นคนโสดหล่อก็ได้สวยโสดก็ได้หรืออาจจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายลูกติดมาแล้วก็ได้นะคะหรือจะไม่มีลูกติดก็แล้วแต่คุณสามารถทำงานอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองได้ ทำมาหากินเลี้ยงชีพดูแลครอบครัวของคุณเองได้นะคะแล้วก็ชีวิตก็ไม่ได้มีใครอ๋อ ในบางคนความสัมพันธ์บอกว่า คุณกับเขาน่าจะเคยมีประเด็นกันมาหรือไม่ก็กำลังคบไปมาหาสู่กันอยู่หรือเปล่าคะหรือไม่ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่เคยงอนกัน ที่เคยมีปัญหากันผิดใจกันแล้วอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คือยังติดต่อกันอยู่อะยังไม่ได้ไปไหนจากกันนะคะ แบบพยายามจะไปแล้วมันก็ไปไม่รอดนะคะสุดท้ายมันก็กลับมาอ๋อเพราะว่าเขาเป็น true love ของคุณนั่นเองคุณได้เจอแล้วนะคะคู่ที่เป็นคู่ twin flame ของคุณคู่ที่อาจจะเป็นคนเก่าที่ย้อนกลับมาคนที่มีประเด็นแล้วย้อนกลับมาหรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่กำลังคุยกันอยู่ก็ได้นะคะเป็นคนต่างชาติ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยจากคุณอย่างมากนะคะเป็นคนที่ มีอีโก้มีความขี้หึงขี้หวงขี้กักนะคะเป็นคนที่หยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมียศศักดิ์มีอำนาจมีหน้าที่การงานเป็นผู้บริหารระดับสูงนะหรือไม่ก็มีกิจการที่ทำงานเกี่ยวกับพวกองค์กรต่างชาตินะคะหรือตัวเขาเองอาจจะรู้จักคนใหญ่คนโตอ่ะคนที่มีฐานะมียศศักดิ์ก็ได้นะคะ เขาบอกว่าคุณเจอเนื้อคู่แท้ของคุณแล้วคู่ twin flame ด้วยอ่ะ แล้วยังไงต่อเรามาดูดีกว่าถ้าเจอแล้วเนี่ยจะดูว่าลอยกระทงนี้จะได้เจอคู่หวานใจไหมเพราะลักษณะสองเหรียญ สองเหรียญคือการคุยกันไปคุยกันมาคืออาจจะคุยทาง Facebook Messenger Line ก็แล้วแต่นะเหมือนกับว่ายังสถานะคือยังคุยกันไปคุยกันมาอยู่ เลิกก็ไม่เลิก ตกลงก็ยังไม่ตกลงบางคนอาจจะรอเห็นหน้ากันก็ยังคุยกันไปคุยกันมาอยู่ ว่าจะมาเจอกันก็ยังไม่มีโอกาสได้มาเจอกันสักทีเพราะว่าสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยปะ มันติดโน่นติดนี่ติดนั่นไปหมด ไม่ติดเรื่องส่วนตัวก็ติดโควิดก็ติดสถานการณ์บ้านเมืองติดอะไรก็ไม่รู้เนาะ อาจจะติดเศรษฐกิจไม่ดี เกิดปัญหาปุบปับอย่างเงี้ยเลยมาหากันไม่ได้แต่เหมือนว่าในความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะพวกคุณน่าจะสื่อใจกันได้เพราะว่ามันเป็นสองถ้วยเนาะเป็น true love อะค่ะ แล้วมาดูซิลอยกระทงนี้จะได้เจอคู่หวานใจไหม ของแม่หมอฝันว่ากินงูทอดไปก็คงไม่ได้เจอแล้วค่ะ มันกินเสร็จอยู่ในท้องละ <laughs> รอก็ไปเกิดใหม่ แล้วก็เจอกันพบใหม่ นะ เป็นเรื่องหาไปซะ ร้อยวันพันปีก็ เคยฝันนะว่างูมันเลื้อยเข้าไปในปากเข้าไปในท้องอะทั้งตัวเลยนะแต่อีนี่คือฝันว่ากินงูทอดอะ บ้าตายเนาะ <laughs> ฝันอะไรก็ไม่รู้King of Cup แต่ไม่แน่นะบางทีอาจจะได้โชคลาภก็ได้เหลือเนื้อคู่กำลังจะบอกว่ากำลังจะมาเกิดเนี่ย กำลังจะมาเกิดก็อาจจะเป็นทารกอยู่The Star Judgment คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะโดยเฉพาะบ่วงกรรมในเรื่องของความเศร้าความรักปัญหาด้านการงานการเงินหรืออะไรก็ดีนะจบนะคะจบสิ้นนะจบสิ้นนะก่อนอื่นเขาต้องบอกคุณก่อนเพราะอย่างนั้นเพราะว่าคุณจะได้ไปลอยกระทงกับหวานใจของคุณอย่างมีความสุขไงเพราะถ้ามันไม่จบกรรมอ่ะมันยังมีปัญหาอยู่ใครอยากจะไปลอยกระทงใช่ปะ มันหนี้สินเอ่ยการเงินเอ่ยการงานที่มันเจอสภาวะที่มันติดขัดอ่ะก่อนลอยกระทงเนี่ยนะคะมันจะประสบความสำเร็จมันจะมีทางออกอุปสรรคมันจะหายไปนะมันจะทำให้คุณมีทางออกแล้วคุณก็จะได้ไปลอยกระทงกับหวานใจคุณได้อย่างแบบ happy happy อะค่ะแบบ The Star แบบปลอดโปร่งโล่งใจนะคะThe Tower เป็นยังไง ห้า ห้า ห้าไม้อ่ะก่อนหน้านั้นไปทะเลาะวิวาทกันมาหรือทะเลาะกับคู่ก็ดีบล็อกกันไปก็ดีแล้วทำให้เหงาเปล่าเปลี่ยวใจก็ดีไม่เป็นไรค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตา ผลักกลับมาให้มาเจอกันใหม่ตอนนั้นผลักออกไปใช่ไหมให้บล็อกจากกันให้ทะเลาะกันให้มีปัญหากันใช่ไหม เลยทำให้รู้สึกว่าโหยโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวผู้น่ารักนะคะ แบบแม่หมอเนาะโดดเดี่ยวผู้น่ารัก นี่คำว่าน่ารักเยอะๆหน่อย <laughs> จะได้มีกำลังใจ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะจะผลัก คู่ของคุณให้กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าลอยกระทงนี้จะได้เจอคู่หวานใจไม่ได้เจอนะคะเพราะว่ามันผลักเข้ามาเป็นคู่พรหมลิขิตของคุณคู่ twin ของเฟลมของคุณกงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนเข้ากลับมาหาคุณได้มาเจอกันนะคะได้มาเจอกัน เตรียมเอาไว้เลยค่ะคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณฐานะดีหน้าตาดี รูปร่าง ผู้ชายก็สูงใหญ่ smart ผู้หญิงก็เพรียวสวยนะคะ หุ่นดีหุ่นดีThe Death นะคะ 6 ดาบเขาบอกว่าใครสักคนที่ก่อนหน้านั้นอะเลิกกันไปอะเลิกกันไปแล้วมีปัญหาจบกันไปนะคนนี้แหละค่ะที่จะวกกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณใหม่นะคะเป็นคู่แท้ของคุณนะแม่ ก็ถ้าบางคนที่บอกว่าโอ๊ยมันไปตั้งนานแล้วนั่นคุณอาจจะเจอกับคนใหม่ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งถ้วยคืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่ที่เข้ามาไงแล้วรักครั้งใหม่นี่คุณอาจจะกำลังเริ่มคุยกับเขาอยู่ก็ได้และกำลังรอคอยเขามาอยู่ก็ได้ก็คนคนนี้แหละค่ะที่จะเข้ามานะคะ3 ดาบนั่นแหละก็ยังคงบอกย้ำว่าใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณปวดใจอ่ะใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณแบบ เสียอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกอ่ะเป็น3 ดาบก่อนหน้านั้นนะคะจะเป็นประเด็นรักสามเศร้าก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยที่เหินห่างกันออกไปเนี่ยจะกลับเข้ามาใหม่นะคะกลับเข้ามาใหม่10 ถ้วย ได้ค่ะยังไงก่อนลอยกระทงเนี่ยคุณจะได้เจอคู่หวานใจของคุณแล้วก็จะได้ไปลอยกระทงกับเขาอย่างมีความสุขกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ ใครสักคนอาจจะมีบุตรติด เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะแล้วบุตรดีนะคะ บุตรเป็นอภิชาติบุตรและที่สำคัญตอนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เอาเงินเอาทองมาเปย์คุณด้วยนะคะไม่ได้มาตัวเปล่าๆนะคะเอาเงินเอาทองมาเปย์คุณพาคุณไปเที่ยวกระทงนะคะ ได้เจอนะคะได้เจอสุขสมหวังนะได้ไปเที่ยวสุขสมหวังแหละ ไปแล้วก็ไปอธิษฐานร่วมกันไปทำบุญร่วมกันนะคะจะได้ต่อบุญคู่กันตัวเองบางคนถามว่าเจอแต่คู่กรรมอะทำยังไงเราถึงจะได้อยู่กับเขาได้ยั่งยืนนาน โดยลักษณะคู่กรรมมีอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้คุณอยู่ด้วยกันได้นานก็คือหลังจากที่พวกคุณได้ครองคู่กันหรือคบกันนะให้หมั่นถือศีลปฏิบัติสมาธิร่วมกันทุกๆวันเข้าวัด ด้วยกันนุ่งห่มขาวด้วยกันถือศีลด้วยกันบ่อยๆนะคะมันจะทำให้บุญน่ะบุญมันต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะสั่งสมบุญร่วมกันให้ศีลมันเสมอกันแล้วความเป็นคู่ของพวกคุณมันจะอยู่กันได้นานยืดยาวขึ้นนะคะ ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งไม่ทำอ่ะศีลมันต่างกันนะคะมันจะหลุดออกจากกันเนอะ ถ้าอยากครองคู่กันก็พากันสวดมนต์นั่งทำสมาธิเข้าวัดเข้าวานะคะ นุ่งห่มขาวบ้างนะคะ ทำบุญร่วมกันเยอะๆนะพูดง่ายๆแล้วยังไงต่อคะลอยกระทงลอยกระทงได้เจอคู่หวานใจแล้ว happy บอ The Empress นะคะจากที่เหงาหงอยคอยรัก จากที่เหงาหงอยคอยรัก ก็กลายเป็นสุขสมหวังในความรัก สุขบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะอันนี้นี่บางคนลอยกระทงนี้นอกจากได้คู่แล้วอาจจะได้บุตรด้วยนะคะ แม่หมอก็เวอร์คืนเดียวจะได้บุตรเลยเหรอ อ้าวก็ไพ่มันออกว่าจะได้บุตรด้วยอ่ะ เอาเป็นว่าลอยกระทงนี้คุณจะสุขสมหวังนะคะบางคนนี้ลอยกระทงนี้อาจจะพลิกชีวิตตัวเองให้เป็น คุณนายเลยก็ได้นะคะคือเขามาพร้อมกับสภาวะการเงินและการแต่งงานที่มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์กับคุณก็ได้นะคะรวมถึงว่า ภายภาคหน้าต่อจากนั้นนะคุณก็อาจจะได้บุตรร่วมกับเขาด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้เจอนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงที่สวยค่อนข้างจะอวบนิดๆนะคะเจ้าเนื้อค่ะผู้หญิงเจ้าเนื้อ ผิวอาจจะค่อนข้างขาวหน้าตาสวยนะคะเป็นผู้รากมากดีโดยที่ ต่อให้ฐานะมีไม่มีเขาก็ดูเป็นผู้รากมากดีนะคะกิริยาดีจิตใจงดงามนะคะ เป็นแม่ที่ดีได้และที่สำคัญเขาก็คาดหวังว่าคุณจะเป็นแม่ที่ดีของลูกลูกเขาได้ในอนาคต The World เอายังไงดีล่ะแสดงว่าลอยกระทงเนี้ย ได้เจอคู่หวานใจแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคุณให้จากความที่อึดอัดจากความที่มีปัญหาน่ะจากความเหงาคอยรักเนี่ยกลายเป็นความสุขบริบูรณ์ในชีวิตทุกด้านเลยนะไม่ว่าจะการงานการเงินความรักครอบครัวและบุตรล้วนสมหวังเลยนะเนี่ยเห็นเปล่า สมกับ Judgment ขึ้นเนาะ Judgment ขึ้นคือหมดห่วงกรรมจริงๆเนี่ยสิ่งที่ได้มาหลั่นล้าเตรียมหลั่นล้าดีกว่าค่ะความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตThe Temperance เขาอยู่เป็นคนต่างถิ่นต่างไกลบางคนนะได้เจอลอยกระทงรอบนี้คุณอาจจะพร้อมกับมีการโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะเตรียมย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขาหรือเขาอาจจะย้ายถิ่นฐานมาหาคุณเลยก็ได้ มาแบบมาซื้อบ้านลวดมาอยู่กับคุณเลยลอยกระทงเสร็จก็ลวดอยู่ด้วยกันเลยค่ะปลูกบ้านปลูกเรือนหออยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะคุณกับเขานี่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะต่างกันในเรื่องของสถานะวัยความคิด การเงินยศศักดิ์สังคม ต่างกันนะต่างกันมากมายอยู่กันคนละถิ่นฐานด้วยนะคะแต่ในความแตกต่างนั้นพวกคุณสามารถที่จะปรับสมดุลความรู้สึกให้แบบเข้ากันได้เข้ากันได้หรือว่าก่อนหน้านั้นถ้าใครทะเลาะกันเนี่ยเขาก็บอกว่าให้คุณและเขาเนี่ย ปรับอารมณ์ปรับทัศนคติปรับอีโก้ในตัวเองลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความรักมันจะสุขสมหวานชื่นมื่นน่ะลอยกระทงนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะได้เจอคู่หวานใจนะ นอกจากได้เจอได้มาหาแล้วอ่ะ10ถ้วยอ่ะยังสุขสมหวังในความรักอาจจะได้แต่งงานอ่ะอาจจะได้แต่งงานกันด้วยซ้ำไปนะคะมีสถานะคือการงานการเงินที่มั่นคงด้วยนะเขาเอาเงินมาให้คุณด้วยนะคะนี่ เขานี่ก็หลงไหลในตัวคุณนะด้วยความสวยของคุณค่ะ และความหล่อของเขาทำให้ต่างฝ่ายต่างหลงไหลกันนะ ยังไรต่อเขาจะเดินทางมาหาคุณพร้อมกับหอบทรัพย์สมบัติมาหาคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนทุกอย่างล้วนจะเกิดขึ้นเป็นแบบ ปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ คุณและเขานี่อารมณ์น่าจะคล้ายๆกันเนาะแบบว่าเจ้าอารมณ์ทิฐิ หยิ่งในอีโก้ของตัวเองนะคะดื้อแล้วก็เป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคชีวิตมาเหมือนกันไงสร้างฐานะมาด้วยสองมือสองเท้าเหมือนกันดังนั้นก็ต้องมีความหยิ่งในตัวเองพอสมควรเลยเนาะ แต่กันแล้วบางทีคุณอาจจะมองว่ามันจะเป็นไปได้เหรอแม่หมอเขาจะมาได้ยังไงแล้วเพิ่งทะเลาะกันเพิ่งบล็อกกันเป็นแบบยังไม่ได้คลายบล็อกเลย คือตามหน้าไพ่บอกว่ามันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอ่ะ ขอกินน้ำชาไปเลยนะ ตามหน้าไพ่บอกว่ามันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็คือปาฏิหาริย์แบบไม่คาดคิดไง คุณจะได้เจอเขาเขาจะมาหาคุณ ได้เจอคู่หวานใจไปลอยกระทงด้วยกันอะแบบไม่คาดคิดคำว่าแบบไม่คาดคิดคุณก็ไม่ต้องถามว่ามันจะได้เจอได้ยังไงเพราะว่ามันคือแบบไม่คาดคิดอะค่ะ ไม่คาดคิดก็คือไม่รู้หรอกมันจะมาได้ยังไงแต่คือมาเพราะมันคือปาฏิหาริย์ไงปาฏิหาริย์เหมือนเทพเขาเล่นตลกคุณอะ ตอนนี้เครียดอยู่เนาะเครียดอยู่ว่าเขาจะมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจริงจังกับเราไหม เขายังจะเอาเราเป็นคนสถานะที่ชัดเจนไหมจะเป็นคนลับๆในความสัมพันธ์อย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนทุกวันนี้ยังไม่เปิดเผยสถานะตัวตนเลย ไปไปมามาหายหายขาดขาดอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงเอ้าก็ไพ่เขาบอกว่าได้อะเขาจะมาเขาจะติดต่อมาเขาจะมาหาคุณ แบบชนิดที่ว่าไม่คาดคิดเลยที่สำคัญก่อนหน้านี้เขาก็กักคุณไว้ด้วยนะไม่ได้ให้คุณกับใครนี่พยายามแบบ เดี๋ยวก็ มีใครมาคอมเมนต์หัวใจคุณใช่ไหมเขาก็สะกิด Messenger ตึ้งมาส่งเพลงมาให้คุณส่งสติกเกอร์มาให้คุณก็ดี กดใน Facebook ของคุณก็ดีใน LINE ของคุณก็ดีแล้วแต่ให้คุณรู้ว่าติดตามอยู่นะ อย่านะอย่าไปมีใครนะอะไรแบบเนี้ยสื่อกันทางจิตไง อาจจะรู้ได้ตรงนั้นก็ได้นะขี้หึงขี้หวงขี้กัก The Wheel of Fortune ก็บอกแล้วว่ากงล้อแห่งโชคชะตาจะผลักเขาเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดคิดและกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยก็จะทำให้คุณแบบจากที่ตอนนี้คุณเครียดจนนอนไม่หลับกับปัญหาที่มันมีอยู่รอบทิศปัญหานั้นมันจะจบลงทันทีอะค่ะมันจะมีแต่ความสุขบริบูรณ์มาหาคุณอะ ลองก็ลอยกระทงเนี่ยลอยกระทงเนี่ย มาเรามาตั้งหน้าตั้งตารอลอยกระทงกันดีกว่าเนาะ แม่หมอก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อคืนฝันว่ากินงูทอดไป <laughs> คือ จริงๆแม่หมอไม่ได้สนใจเรื่องเพศตรงข้ามอะไรนะก็เอาแบบฮาๆให้คุณรู้สึกว่า ไม่เครียดอะไม่เครียดกับการที่จะต้องมานั่งรอคอยหรือว่าผิดหวังกับความรักซ้ำซากอะเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอคู่แท้ของคุณไง และ just ติดนะคะแน่นอนความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณถามว่าก่อนหน้านั้นนะมันเป็นความสัมพันธ์แบบมันไม่ชัดเจนเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบหลบๆซ่อนๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกอึมครึมอะ ในรอบนี้เขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ รวมไปถึงการจดทะเบียนสมรส ความชัดเจนทางด้านงานกฎหมายนะอาจจะมารอบนี้ลอยกระทงรอบนี้มาไม่ได้มาเปล่าๆนะคะ มาหอบเงินหอบทองหอบสมบัติแล้วก็พาคุณไปจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะอย่างที่บอกเดอะสตาร์ การเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยความรู้สึกที่ดีแล้วก็10เหรียญเนี่ยแน่นอนที่สุด คุณจะมีชีวิตที่พรั่งพร้อมทุกอย่าง หลังจากได้เจอหวานใจนี่นะลอยกระทงเนี่ย เขาจะนำ โชคลาภสมบัติ ความสุขสบายมาให้กับคุณเนี่ย คุณจะมี เขาเป็นคนที่มีธุรกิจกงสีขนาดใหญ่เขาหรือคุณก็ได้นะสลับตัวตนได้นะคะ มีครอบครัวขนาดใหญ่นะคะมีธุรกิจมากมายมีอสังหาที่มั่นคงมีการงานการเงินที่มั่นคงและสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่เขาจะเอามามอบให้ชีวิตคุณนะได้มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะเพราะเขาคือคู่ twin flame เขาคือคู่รักในอดีตชาติของคุณที่กงล้อแห่งโชคชะตาเคยผลักออกไปเคยทำให้มีปัญหาจากกันแล้วก็จะผลักเข้ามาแบบปาฏิหาริย์แบบไม่คาดคิดในวันลอยกระทงนี้นะคะเดี๋ยวมาดู Oracle Card อีกสักหน่อยหนึ่งเนาะอุ้ยหลั่นล้าแหละ เดี๋ยวแม่หมอจะรออีกทีนึงนะว่าก่อนลอยกระทงนี้จะฝันว่างูที่กินเข้าไปเนี่ยมันถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่หรือยังนะคะ <laughs> เผื่อจะมีปาฏิหาริย์ไงเขาบอกมีปาฏิหาริย์นะงูตัวนั้นอาจจะฟื้นคืนชีพแต่กลับชาติมาเกิดใหม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะ พอหนึ่งวันผ่านไปก็โตจนอายุ50 ปีทันแม่หมออะไรแบบเนี้ย นะทำอย่างกับการ์ตูนHeart to Heart Conversation คุณกับเขาบอกแล้วไงว่าคุยกันด้วยหัวใจสื่อกันด้วยความรู้สึกหัวใจมาตลอดมันเป็นหนึ่งถ้วยนี่เพราะฉะนั้นคุณกับเขาแน่นอนว่าสื่อจิตกันทางใจมาตลอดเลย รู้นะว่าใจคิดอะไรอยู่ถึงแม้มันจะง้องแง้งถึงมันจะทะเลาะอะไรกันก็รู้แหละว่าใจนะรักกันและแอบเฝ้าแอบมองกันแอบกักกันอยู่ตลอดเวลาใจและใจนั้นมันสื่อกันได้นะคะ เขาบอกว่าเข้าสู่ความโรแมนติกกันเถอะค่ะความที่เคมีเนี่ย มันพลุกพล่านมันคิดถึงกัน มันเห็นไหมบอกแล้วจะมีบุตรอ่ะ มัน <laughs> ทวินหากันอยู่อะค่ะแน่นอนนะคุณจะได้แต่งงานรอบนี้นะลอยกระทงรอบนี้เขาจะมาขอคุณแต่งงานและคุณก็อย่างที่บอกคุณจะมีบุตรคุณจะมีบุตร แม่หมอ วันเดียวลอยกระทงปุ๊บคุณจะมีบุตรปั๊บเลยเหรอ อ้าว ก็ไม่แน่นะ บางคนก็มีบุตรวันนั้นเลยก็ได้หรือพร้อมที่จะมีบุตรวันนั้นเลยก็ได้แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าแต่งงานเสร็จคุณอาจจะได้ลูกติดมาก็ได้ หรืออาจจะมีบุตรด้วยกันก็ได้ แต่คำว่ามีบุตรแน่นอนก็คือหมายความว่าคุณได้แต่งงานอะอยู่เป็นครอบครัวและที่สำคัญคือได้จดทะเบียนสมรสด้วยนะคะทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นปาฏิหาริย์นะคะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะพัดพาเข้ามาหาคุณในวันลอยกระทงนี้นะคะ โอเคนะ รับพลังงานหน้าไพ่ไปเลยค่ะความสุขสมหวังการได้ลอยกระทงกับคู่หวานใจของคุณได้อสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้เงินได้อยู่เป็นคุณนายคุณชายแบบสุขสบายนะคะมีบุตรด้วยกันด้วยอย่างครอบครัวสุขสบาย สมสุขบริบูรณ์ทุกอย่าง10ถ้วยอะนะ อ่ะโอเคก็เท่านี้ละกันเท่านี้ก็ดีเลิศจนไม่รู้จะดีเลิศยังไงละเดี๋ยวคืนนี้แม่หมอต้องรีบกลับไปฝันถึงงูตัวนั้นก่อนนะคะงูที่เพิ่งกินไป ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ